สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ใบเตยร่ำไห้เปิดใจรับหย่าดีเจแมนแล้วเรื่องจริงเหมือนคนบ้านพังเผยเหตุ ตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายใบเตยอาสยามร่ำไห้เปิดใจรับหย่าดีเจแมนแล้วเรื่องจริงลั่นเหมือนคนบ้านพัง หลังมีกระแสข่าวหย่าร้างก่อนหน้านี้ล่าสุด วันที่ 26 สิงหาคม 67 ใบเตยสุธีวันเปิดใจครั้งแรกยอมรับหย่าสามีดีเจแมนพัฒนพลแล้วว่า ตามนั้นได้หย่ากันจริง ตั้งแต่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ขอไม่ลง detail ตรงนี้ มันก็แยกเสียงสั่นเครือ มันก็ส่งผลหลายอย่าง ที่ผ่านมาไม่ได้ออกมาพูด เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของเราเองครอบครัวแต่วันนี้ก็ มันหลายองค์ประกอบ ไม่สามารถลง detail ได้ในทางกฎหมายไม่ได้เป็นสามีแล้ว แต่ในทางชีวิตพ่อแม่ลูกยังเป็นอยู่เสมอ เป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย เป็นการตกลงภายในครอบครัวการเป็นคู่ชีวิตยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เราพยายามรักษาครอบครัวที่สุดแล้วต่อให้หลายเรื่อง แต่มันเหมือนคนบ้านพัง ครอบครัวก็รับทราบตั้งแต่ต้น เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเรายังรักษาความเป็นครอบครัวอย่างที่สุดคนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอน ทุกคนในนั้นจะได้เห็นใบเตยไปเยี่ยมพี่แมนตลอด เขาเข้มแข็ง ถามว่าสาเหตุที่เรายังจับมือผู้ชายคนนี้อยู่ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็นมนุษย์ มนุษยธรรมมากๆ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน ยังรักพี่แมนอยู่ไหม รักค่ะ อาจจะไม่ได้บอกจากปาก แต่ในนั้นมีจดหมายที่ได้เขียนไปตลอด มันเป็นเรื่องยากสำหรับใบเตยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยากค่ะยากสุดๆ ไม่มีใครโชคร้ายเท่านี้อีกแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ